เนี่ยตรงนี้ตรงนี้จะเป็นทางเนี่ยคือของเราอะห่างจากถนนแค่ แค่แค่นักโกไม่ถึงสิบเมตรถนนและไอคอนกรีตมันยังพามาไม่ถึงแปลงของเรา นะครับผมถนนคอนกรีตยังมาไม่ถึงแปลงของเราก็ห่างนิดเดียว <laughs> เนี่ยจะเห็นเนี่ยคอนกรีตขอบคุณนะครับขอบคุณคุณ คุณ คุณกรุงไหมครับก็ก็ทานผิดประธานหน่อยกี่แปลงคะแปลงเดียวครับผมเป็นแปลงเดียวเลย เนี่ยตรงนี้จากหลักเขตตรงนี้ครับผม
ก้าวขึ้นรถไฟใจสาวสำน้อยคอยห้ำห้อง
ไปจนถึงหน้ารถผมอะตรงที่ตรงที่รถผมจอดนั่นคือ ก็คือแปลงของเราด้วย
ต้องจากพี่น้องพ่อแม่ที่ฮัก
นะครับผมก็คือเจ้าของเขาก็ทำทางเข้าไปแต่เป็นแปลงของเรานะครับผม
มาไกล ห่าง
นะครับ
เมืองหลวง
ขอบคุณนะครับคุณทำ
คนเว้าว่าช่างแสนกว้าง
คุณ คุณทธรรมชาติก็ส่งหัวใจมาให้ด้วยนะครับผมคุณ
กลัวจะหลงทางหลงคำเว้าทำให้ช้ำใจ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณคุณ เอ่อ คุณคุณกลันหรือเปล่าครับคุณกันสมชายคุณสมชายนะครับผมเรียกคุณสมชายดีกว่า
คอยจับคอยผูกแขนแม่มัดข้อมือให้มีโชค
ผมอ่านตรงไหนได้ผมอ่านตรงนั้น นะครับผมขอบคุณคุณสมชายนะครับ ที่กดติดตามนะครับช่องของจรูญศักดิ์ขายที่ดินนะครับผม
วันที่ น้องต้องไปหากิน
ที่ดินแปลงสวยๆนะครับกับบรรยากาศ